สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุมสุขคนสุหมองสุบอนสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงทุกท่านครับมื้อนี้มาพบพ้อกันครับพี่น้องเอ้ยกับช่องน้องหมวยพี่น้องมื้อนี้สาวหมวยสิมาเฮ็ดเมนูพี่น้องเอ้ยคือหวาน
สบายดีป่าลุง หวานหมักแตง
หวานหมากแตงพี่น้องเอ้ยก่อนอื่นก็ต้องนี่แหละพี่น้อง
เอาในเอาเปลือกมันออกก่อน
เอากาบมันออกพี่น้องเอ้ยภาษาบ้านเฮาคือกาบหมากแตงลอกกาบออกก่อนแล้วก็มาพานพี่น้องพานเป็นชิ้นน้อยๆน้อยๆหรือว่า
พอดีคำ
พอดีเนาะหวานหมากแตงนี่ก็สิมีอยู่พี่น้องเอ้ยหนึ่งก็คือน้ำตาล
สองก็คือผงชูรสบ่คือเห็นมาเฮียงกัน
น้ำตาล สองก็คือ <laughs> ผงชูรสนี่บ่แม่นเด้อพี่น้องสาคูพี่น้องเอ้ยมีสาคูกับน้ำตาลแล้วก็อ้าวสามวยอันนั้นคือบ่มีสามวย
<laughs>
กะทิ
กะทิก็คือมะพร้าวว่าสิให้บ่าวขวัญไปอันนั้น
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ผ่าไปหน่อย
กะทิก็คือหมากพร้าวนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
กะทิ
แต่เฮาก็ยังบ่ทัน
อืม น้องว่าเป็นนัวมาใส่น้ำบ่หนอคือมาเฮี้ยงกันค่ะแท้
ทันได้จังหวะมีผงชูรสนำยังว่า
อืม แต่ยังบ่ทันปอกพี่น้องเอ้ยกาบมะพร้าว
อืม มาสร้างเขาซีบ่น้องมวยน้องมวยบ่อันนี้มันออกเนาะมันสิรสชาติสิบ่แซ่บให้หวานน่ะ
มันบ่อยากอันน่ะตอนนี้ค่ะมันสุกแห้งตกหน่วยตกก่อนแล้วพอดีกินมันอยากอันนี้แล้วตอน
เฮาก็สิมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปนะพี่น้องนะ
เหนือมัน เป็นอีลา
พี่น้องเอ้ยสาคูเฮา
น้องตักใส่สวิงเอาให้ถือหน่อย
หลังจากเอาไปต้มแล้วพี่น้องเอ้ยแล้วก็จะมาใส่น้ำเย็นบาดกำลังเป็นตากบตาเขียดพอดีแล้วสาคูเขียวพี่น้อง
สวิงหน่อยก็บ่เห็น
คือว่าน้ำเย็น
มาล่าง
พี่น้องเอ้ย
ล่างมาใส่
เนี่ยเนี่ยอันนั้นกินไม่ได้
อ่ะถอกลงมา
ต้อง สีมือยายบุญรอดพี่น้องเอ้ย
อ่ะถอกลง
อืมสาคูงาม ใส่น้ำเย็นพี่น้อง เอาขึ้นมาดูสิเป็นจังไดบาดนี้
เป็นตาเขียดบ่คือเป็นตากบ
อ้าวพี่น้อง สมงามแท้นี่
โอ้ยอดใจบ่ไหว ซีมมึงก่อน แน่มึงเข้าฮอดปากซะแม่ไรนี้
สุกหรือว่า
เบิ่ง นักกะบ่ก็อยาก
ซิมึงดูสาวหมวยเป็นจังได
บ่อยากปานใดแล้วนะ
เอามาเลย
วันหนึ่งมันยังเป็นตาเนี่ยอยู่นั่นไหมเนาะตาเขียดพอดีแหละ
รอให้น้ำมันเสด็จพี่น้องเอ้ย
ยังสิล้างใหม่อยู่
อืม แบบไข่กบไข่ไข่เขียนเนาะแม่
อืมแต่คือไข่เคียด ถ้าเป็นสัก
เอาน้ำเย็นมาต่อพี่น้องเอ้ย ยางมันออกบ่ทันเบิด
โอ้ยประสานกำลังมือสะอาดอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
ยางมันบ่ทันออก
คือยังห่อนอยู่วะ
นี่จอยนี่บ่ได้ฮ้อน ตกโลด
เพิ่นลืมชื่อเพิ่นยายบุญรอด
เออ นายบุญรอดนายบุญรอด
ยายจ่อยว่าซะ
มันก็บ่มียางมีบ่หวาน
พี่น้องเอ้ย เราก็สิได้เอาน้ำใส่บาดนี้
อ๋อ เดี๋ยวเพิ่นคิดได้ว่าน้ำตัวนี้บ่ไปล้างดีแล้ว ใส่ใส่อันนี้ไปตั้งต้นน่ะ มองที่ก็บ่ใส่อืม
นี่ดิ
คือบ่เป็นตาเอาแท้
เรายังสิตักใส่กันซ้ำพี่น้องเอ้ย ตักเลยพี่น้องเอ้ยบาดนี้อื้อหือ สีสันสวยงามแท้พี่น้อง
อืมแม่น้องมวยงามเลยแท้
บ่หลายแต่สีขาวเนาะ
บ่แล้ว สีขาวน่ะได้หลายหน่อย
สีขาวซอยเฮ็ดทำมันอยู่เพื่อนนั้นปูนะ
พี่
สีจะเต็มภาษามัน
บ่ แม่นพอสีเขียวมันสิแพงน้ำสีมันเอาหลายเนาะ
ฮะมันจะตกลงไหน
เอา
อืม
อืม
ส่วนน้องมวยพี่น้องเอ้ย
ยังติดหลาย
คุมเตาทางนั้น เพราะว่าเราสิได้ใส่น้ำกะทิต่อ ส่วนกะทิเราก็สิได้เอากะทิกล่องพี่น้องเอ้ย กะทิกล่อง
ไอ้ป่ายุ่งด้วยจ้ามังไว้ไอ้ยุ่ง
ขอบพระคุณล่วงหน้า
น้องแคนดี้พี่น้องเอ้ย มารอถากินหวานมาสัน
เนี่ยลูกมะพร้าวลูก
เออ
ยังไงเนี่ยบอกแม่
พากันคุม น้องมวยกับคุมพี่น้องเอ้ย คุมเตา
กินน้ำเอ็ดหวาน
พากันรอพี่น้องเอ้ย
ถ้ากิน
สบาย
นั่งถากิน
พี่น้องเอ้ย
ลุง
รอกินหวานหมากแตงแล้วก็หวานสักครู่เฮาก็สิเอามาป่นกันพี่น้องเอ้ย
อืมเดี๋ยวพ่อหมูแป้งมือหนึ่งมาแซ่บแท้หมวย
แต่บ่าวขวัญน่ะติดใจ
มีพันหนึ่งแซ่บแซ่บหมูแป้งมีพันหนึ่งแซ่บ
ติดใจปู่มีเพิ่นเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
อืม
มันมี
ปู่มีเพิ่นเฮ็ดแซ่บแซ่บพี่น้อง
มองมันมองเห็น
ได้เวลาพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิได้เทน้ำตาลลงได้แบบ อืม
โอ้ย
กวนน้ำตาลพี่น้องเอ้ย ต่อด้วยกะทิพี่น้องเอ้ย
แม่มาดูแม่กะทิ
เฮาก็สิใส่กะทิกล่องพี่น้อง สองกล่องสิพอหรือบ่ซะหมวย
อืมก็พอ
บ่พอก็พอแล้วมันเดึกละ มันสิบ่ทันกินเลยนะ
เดี๋ยวนี้ก็ประมาณสามทุ่มแล้วเนาะซะหมวยเนาะ
เด้อเด้อ
ปัดมือตัวเองเด้อซะหมวยเด้อ
ตามหลีแท้
ถือกันขนาดพี่น้องเอ้ย ลูกไผ่ก็แม่เห็น
แล้วโป่งลมจากหัวลูก
เนี่ยมันนั่นเป็นกะทิไป
เทกะทิลงพี่น้องเอ้ยมา ห่วย <laughs> คือดอน พอกปอกแค่สมวย สองไปเลย
มันกะ
ของที่สองพี่น้อง เดี๋ยวเทลงใกล้ๆที่สมวยมันจะบ่นะ
ตัวซอยก็เออ อ่ะกะทิคือเป็นจังซี่มัน
เป็นไรไหน
มันเกาะมันเพิ่ม
พ่ออะไรแล้วสี
มันคือบ่แตก
เจ้าตีมันแตกที่สมวย
น้ำยังบ่ฮ้อนหรือเป็นอะไร
ที่นั่นยังซองกะทิ
นี่พี่น้องเอ้ย
อื้อ
คนต่อไป ให้แม่ย่าเพิ่นซีมมัน
เป็นจังได
อืมหวานอยู่ดอกอืม
หวานแห้งบ่ พอเกลือบ่
หวานพอดี
เกลือเด้
พอดี
อืม
ใช้เฮ็ดแนวปรุงเด้
คักอะไรพี่น้องเอ้ยตัวนี้ก็หมากแตงเฮาพ่อใหญ่พี่เพิ่นอยากกินพี่น้องเอ้ยก็แม่ใหญ่บุญรอดเพิ่นจมมาหลายมื้อนะมื้อนี้ครับก็เลยมีโอกาสเลยพากันเฮ็ดนี่พี่น้องเอ้ยแล้วไปทีเรียบร้อยบาดนี้
สวยมาเอาลูกเอาถ้วยใหญ่เลยเด้อ
เป็นอะไรสาวมวยอย่าเอาโคมมามันบ่เห็น
สำหรับสมวยว่าต้องเพิ่มเกลืออีกอยากกินเค็มเค็ม
โอ้ยสาวมวยนี่พี่น้องเอ้ยกินเข้มตลอด
เค็มเข้มหวานหวานแบบ
หวานใส่เกลือมันก็เข้มเข้มมาแหละ
หวาน อืมบอมันก็สิหวานแห้งถ้าเราใส่เกลือให้มันพอแต่มันก็สิหวานแบบจางๆเด้มันก็บ่ได้ก่ออันตรายได้ไหนได้ค่ะ
อืม
นะอืมเข้ามาเบิ่งไกลๆด้วยถ่ายรูปเอาสิค่ะ
นี่พี่น้องเอ้ยน้ำกะทิส่วนนี้เป็นข้าวสาคูหรือว่าลอดซองพี่น้องเอ้ย
ได้ไม่เราสอง
แต่บอกคนอื่นลอดซอง
หลายสาคู <laughs> เราสองกับสีเขียวยาวตะควัน
อันนี้คือ
อันนี้คือหมักแตงสุกดิบ
<laughs> หมากแตงพี่น้องเอ้ยเถียงกันกับสมวยสมวยบอกก่อนว่าอันลอดซองสมวยบ่แม่นห้องกันคนละแบบเว้ยไปได้สมวยพ่อใหญ่พี่มาก่อนหมู่เลยพี่น้องเอ้ย
ตัวกูกันบ่อน
หาถ้วยว่าซั่น
มาป่วยครับ
นี่พี่น้องเอ้ยเฮาก็สิได้แบ่งไปให้พยาบาลเฒ่าพี่น้องเอ้ยพยาบาลพยาบาลเฒ่าน่ะก็เป็นน้องของพ่อใหญ่พี่นี่แหละถึงเวลากินของแซ่บๆเฮาก็คิดคิดฮอดเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยก็แบ่งไปให้เพิ่นกินพ่อใหญ่เพิ่นพ่อใหญ่พยาบาลโอ้ยสังเกตพี่น้องเอ้ยเสื้อกับส่งพ่อใหญ่หั้นนะ
ตักกินเลยแม่ สีคือกันเหรอ
เราไปตั้งมั่นเลย
เอาปนกันโลดลูกตัวนั้นกับตัวนี้ปนเข้ากันโลด
บอลทั้ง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 หลุมบ่
อ่าพอแล้วมาแตงนะ
ไม่ใหญ่บอกพ่อบักแตงพ่อใหญ่แนมวืบโลด
ตัวตัวสั่งตัวไหนพ่อตัวไหนเดียวพ่อได้หมดเลย
เพิ่นเพิ่นหากระใส่ไม่ใหญ่ว่าพ่ออะไรว่าซั่นหยุดปึบโลดพ่อใหญ่
ถ้าเห็นมือนะก็กระบอกได้ใส่ลาไปได้ดอกสังคู
มีจองเนาะตักตัวนี้
จองบ่มีใส่ถ้วยเอาก็ได้บ่เป็น
จองใหญ่จักไปใช้
ใส่ลูกอ่ะ
หยัง เฮาก็สิแบ่งหลาย
จอกจอง
หลายบ่อนหลายที่ได้พี่น้องเอ้ย
น้องไม้
จ้องเลยอยู่เนาะบอกจะเอา
แล้วก็ แบ่งให้น้องเดือนนำอีก
จ้องเท่านะคะ
ทั้งพยาบาลเฒ่าแล้วก็ทั้งน้องเดือนพี่น้องมื้อนี้ครับแต่เสียดายพี่น้องเอ้ยบ่าวแม่นเพิ่นเมื่อก่อนน้องแม่นเพิ่น
บ้านของบ้านของ
บ่เห็นดอกลูก
พ่อเฒ่าบอย
บ่เห็นก็ยาม
โอ้ยฮะ
เออได้พูดไหมหมอ
จัดใส่ผ้าโต๊ะพี่น้องเอ้ยสิเอาไปกินอยู่นอกพุ่นแหละน้องมวยกับแม่ใหญ่บุญรอดเพิ่นพี่น้องอืมน่ากินอะไรไปพี่น้องออกไปกินกันบัดนี้
อ่านแม่เล็กน้อยนะมาตักกินดิจาน
อืมมาเลยพี่น้องเอ้ย
หมอหน่อยได้มาตักกินแม่สิถ่ายคลิปมานั่งกินน้ำกันเลย
สาคูแล้วก็หวานหมากแตง
มามา
สบายดี
นอกจากนั้นแล้วก็เอื้อลูกเอื้อหลานมากินนำกันนี่แหละพี่น้องมันจะแซ่บ
พี่น้อง วันแตงหลวงหลาน
ถ้าเฮาสิกินแต่เฮามันก็บ่แซ่บพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องกินหวานแตงลูกเห็ดหวานหมักแตงสิกิน
เพิ่นจมหลายมื้อแล้วว่าอยาก
เขาว่าอยู่
ไปได้น้องมวย
แซ่บแซ่บนี่เนาะตัวเองเห็น
แม่
พูดพ่อใหญ่เพิ่นกินแต่โดนแต่นานหากะแซ่บว่าซั่น <laughs> เบิ่งพี่น้อง
แต้มอยากถูกไหม
จนสิเบิดถ้วยหากะแซ่บว่าซั่น <laughs>
กินหวานหมักแตงแซ่บเด้อ
พี่น้องตั้งแซ่บอะไรแซ่บกระดอกกระเดี่ยสีมือน้องมวยพี่น้องกับยายบุญรอดเอาเฮาก็สิบ่เอาลายยายห่างพี่น้องเอ้ยบ่าวควันก็หิวแล้วเนาะอยากแล้วพี่น้องหวานนี่สีมือของน้องมวยนี่บ่าวควันก็จะได้ลาคลิปแต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องจะได้กับพ่อกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมวยพี่น้องเอ้ยอย่าเพิ่งลืมกันเด้อเฮาก็เฮ็ดมากกับบ่ทันฮอดสองเดือนแล้วซะมวยก็อันใดที่มันบ่ดีบ่งามหรือเฮาบ่ถือก็ต้องขอโทษขออภัยว่าผิดว่าพลาดไปไปเลยพี่น้องบ๊ายบาย